รากฝอย
อันไหนคือรากฝอย อันไหนคือราก
นี่ครับ
รากแก้ว
นี่รากฝอยนี่คือรากฝอยนี่คือรากฝอยนี่คือรากแก้ว
ไหนคือรากแก้ว
นี่คือรากแก้วนี่คือรากฝอย ใหญ่ๆ ใหญ่ๆ
มันต่างกันยังไงลูกรากรากฝอยกับรากแก้ว
มันไม่ต่างกันเลยแต่มันแค่ไม่เท่ากัน แต่ขนาดมันก็เหมือนกันแล้วแต่
รากแก้วมันเป็นยังไง
สีมันเล็กอะ
ในความคิดหนู
เล็กๆมันจะเป็นขุยๆแบบเล็กๆขุยๆเป็นไอ้ใหญ่ๆอย่างเนี้ย
รากแก้วนะ
แก้วละแก้วละแก้ว
แล้วแบบไหนคือรากฝอย
รากฝอย
ฝอยเป็นฝอยฝอย
หมูหยองเลยอะ
ฝอย
หมูหยองที่มันฝอยๆอะ
<laughs>
มัน
คือหมูหยองแม่รักฝอย
อ่า แล้วหนูอยากรู้ไหมว่าการทำงานของรากฝอย กับรากแก้ว มันทำงานกันยังไง
ไม่รู้
ในและในความคิดหนูหนูคิดว่ารากแก้วทำงานยังไงเนี่ยหนูเห็นน่ะ
อยากรู้อยากรู้
ที่มันเป็นเส้นตรงๆ
มัน
มันจะมันจะลง
พรวนดินได้เยอะกว่าเพราะมันแข็งเงินใหญ่อะ หนูว่า
มันจะลงยังไงน้องลีพูดดิ
ลง
ตรงอย่างนี้
ตรงๆไปตรงๆไปอะ
ลงตรงไปที่ไหนล่ะในน้ำ
ตรงไปใต้ดิน
ลงไปใต้ดิน
อ๋อ
ที่มันมีน้ำมันที่มันเจอน้ำรากฝอยก็เนี่ยมันเอาไว้พรวนดินมั้งมันมันไปยาวไปไกลข้างๆเรื่อยๆเรื่อยๆต่อไปมันไปพรวนดินให้เราเพราะว่ามันร่วนร่วนร่วนไปเรื่อยๆ
อื ม รากไหนทำอะไรนะ แม่ลืมแล้ว รากแก้วราก
รากฝอยพรวนดินไปหาน้ำ
ร่างเนี้ยมันตรง
รากนี้คือรากอะไร
รากแก้วตรงลง
แก้ว
อ่ะฮะ
ไปหาน้ำใช่ไหมข้างล่างแต่อันเนี้ยเด็ดรากฝอยอ่ะมันอะไปข้างๆเหมือนพรวนดินไปทางซ้ายข้างหน้าข้างหลังอ่ะเหมือนพรวนดินให้เราเพราะว่ามันซุยซุยเรื่อยๆเพราะว่ามันอยู่ใต้ดินเรามองไม่เห็นแล้วมันก็ซุยซุยไปแบบเป็นยุ่ยยุ่ยแบบเนี้ย
อื
แต่นี่มันเป็นฟาง
ม อ๋อ หนูคิดไว้อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่
รากแก้วกับรากฝอยใช่ไหม
ใช่ ขอน้อย
เอาไปอวดพ่อกันดีกว่าไหม
ขอน้อย
แล้วเดี๋ยวเราไปหาอ่านหนังสือกัน เอาไหมครับ
เอา